บริษัทจัดการทรัพย์สินก่างเฟิง
เข้ามา
บอสครับมีเรื่องอะไรด่วนเหรอ
อ๋อนั่งสิ
อ๋อ
นายทำงานที่นี่กี่ปีแล้ว
รวมกันแล้วก็ยี่สิบปีครับ
พอจะสนใจเปลี่ยนสภาพแวดล้อมไหม
อย่าบอกนะครับว่าจะไล่ผมออกเนี่ย
<laughs> ไม่ได้บอกว่าจะไล่ออก
อ๋อ
ฉันจะย้ายนายไปอยู่ที่สาขาปักกิ่งเป็น ซี อี โอ
ฮะ ซี อี โอ ผมทำได้เหรอครับ
นายโชคดี
โชคดีเหรอ
ก่อนหน้านี้เปลี่ยน ซี อี โอ หลายคนแล้วไม่มีใครอยู่นานเลยถ้าไม่เป็นแพะรับบาปก็โดนไล่ออกไปไม่ก็ว่าสุขภาพไม่ดีลาออกเองแต่ละคนซวยมากเลยแต่นายไม่เหมือนกัน นายโชคดีมากงานบุกเบิกนะต้องเป็นของนายเท่านั้น เป็นไง
ไม่นึกเลยว่าโชคดีก็เป็นข้อดีเหมือนกัน
อืม อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าครั้งก่อนที่ผมไปปักกิ่งคือตอนที่จัดโอลิมปิกปีสองพันแปดแถมยังอ๋อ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 
ไม่ต้องพูดถึงคนฮ่องกงเก่งอะไรที่สุดปรับตัวเก่งไงตอนนี้สิ่งที่นายต้องทำก็คือกลับไปปรึกษาเมียแล้วให้คำตอบฉันเร็วๆโอเค
อ๋อ โอเคครับคุณไม้
อืม
ว้า
อ๋อ
วที่รักยินดีด้วยค่ะโชคดีของคุณกลับมาแล้วนะ
เธอก็อยากให้ฉันไปทำงานที่ปักกิ่งเหรอ
ซี อี โอ นะ โอกาสหายากมากเผลอๆคุณไปสักสองปีก็จะได้เงินที่โดนโกงไปคืนมาหมดเลย
แล้วเธอล่ะเธอสอบใบทนายความยากมากเลยนะไปอยู่ปักกิ่งก็ไม่ได้ใช้สิ
ฉันก็เลยจะอยู่ต่อไง
ฮะ เธอจะบอกว่าให้ฉันไปคนเดียวเหรอ
นั่งเครื่องบินแค่ สามสี่ ชั่วโมงเองนะ
นั่งเครื่องสามสี่ชั่วโมงมันไกลนะที่รัก เสียดายงานใช่ไหมเนี่ย
ฉันเสียดายเงินเดือนคิดดูนะฉันอยู่ฮ่องกงเป็นพยานงานแต่งบ้างช่วยคนหย่ากันบ้างง่ายจะตายไปหากินง่ายมากเลย เอา <laughs> ทำไมคะไม่อยากห่างจากฉันเหรอ
ฉันไปปักกิ่งคนเดียวอาจจะสร้างครอบครัวที่สองก็ได้นะเธอคิดให้ดีๆ
<laughs> ฉันไม่กลัวหรอกเพราะฉันมั่นใจในตัวคุณถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยที่รักฉันไปอยู่ปักกิ่งถ้าไม่สบายปวดหัวตัวร้อนไม่มีคนดูแลจะทำยังไงน่าสงสารนะ
ไม่เห็นจะยากเลยฉันจะช่วยเตรียมน้ำมันมวยยาหม่องยาแก้ปวดหัวเวลาคุณไม่สบายตรงไหนหกล้มปวดหัวปวดท้องไม่ต้องกลัวอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเธอใส่ใจฉันจังนะ
<laughs> ไม่เอานะที่รัก
ตามใจเธอก็ได้
我要能振翅，能高飛，飛過那些高牆。
青春總有理想，要理想，能轟烈有夢想，沿途。